ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนขาดปัดต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนขาดปัดงวดที่ผ่านมาพ่อแต้มบ่ได้ลงนะพี่น้องเด้อ ครับเพราะว่าเพิ่นติดธุระนะครับ ติดธุระบ่ได้ส่งมาให้ก็เลยบ่ได้ลง นะครับ แต่ว่างวดนี้มาแล้วพี่น้อง งวดวันศุกร์ที่สามนะพี่น้องเนาะตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พ่อแต้มพามาตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธนะพี่น้อง วันพุธที่หนึ่งตุลาคมหกแปดลาวพัฒนาออก สี่ห้าเก้าห้าศูนย์หก ครับเด็กล่างก็ออกเก้าห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพาเบิ่ง ตามมึง เซียนขาดปัดเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนาเซียนขาดปัด บนล่าง บนล่างวิ่งลูด ครับเปิดงานพี่น้องเสียงเปิดงานนะเมื่อกี้นี่อยู่โรงเรียนนะครับเนาะมื้อนี้มีการ ยังนักเรียนเขาเจ้าเดิน พาเหรดนะครับ แปดสี่ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดนะครับ สองห้า สองหก สองแปดนะครับ ครับส่วนตัวเน้นในพี่เน้นพี่น้องเนอะ สองห้า สองแปดนะครับ มักสอบตัวใดก็พิจารณามึงได้พี่น้องเด้อตัวที่บ่เน้นนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลขสามตัวพี่น้อง สี่สองห้า สี่สองแปดนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยเข้าขอให้ปังนะพี่น้องเนาะจะได้สุกๆมันๆกันนะครับ นะครับลาวขาดปัดศูนย์กับแปด แปดสี่ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดสองห้าสองแปดสองหก เน้นสองห้าสองหก ครับเลขสามตัวกับสี่สองห้าสี่สองแปดเนี่ยพี่น้อง ลาวขาดปัดนะพี่น้องเนาะมันโทรมาบอกประเดียม นะครับ อ้าววันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สามตุลาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนขาดปัด บนล่างวิ่งลูดศูนย์กับแปดนะพี่น้อง ครับแปดสี่ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด สองห้าสองหกสองแปด ครับเน้นกันตามนั้นล่ะพี่น้อง ครับมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวน้ำได้อพี่น้องเด้อ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม